Sam Star Podcast.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิโรจน์โสวัณณะครับ พฤติกรรมของประชาคมโลกกำลังถูกจัดระเบียบใหม่ จากเดิมใช้การทำสงคราม การโจมตีค่าเงิน การทำสงครามทางการค้า ระเบียบโลกใหม่ เน้นสร้างสาธารณูปโภค เพื่อเป็นพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อแก้ปัญหาความยากจน เมื่อคนมีเศรษฐกิจดีกินอยู่ดี ก็ไม่มีใครอยากทำสงคราม รัฐบาลก็ต้องฟังเสียงประชาชน มิอาจมีข้ออ้างได้ว่าจะต้องทำสงครามเพื่อเสรีภาพ ปัญหาที่ซ่อนอยู่ก็คือ เพดานหนี้สูงลิบลิ่ว เพราะการใช้เงินอย่างไม่มีระเบียบวินัย และมีความเสี่ยงสูงที่จะผิดนัดชำระหนี้ นั่นคืออันตราย ซ้ำสองคือค่าของเงินจะต้องร่วงลง และปัญหาของหนี้สินก็จะติดตามมาทุกทิศทาง และจะไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาในสังคมได้ ฉะนั้นสังคมต้องช่วยกันดูแล และหาเส้นทางที่จะเดินทางต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
Sam Star Podcast.